ครับ ผมชื่อนายเฉลิมแท่หลี ตอนนี้ ไม่ได้ทำอะไร นะ ก็เป็นโรคไตอยู่ ตอนนี้หมอก็ให้ ทีแรกกัน ฟอกเลือดก่อน ที่คอ ฟอกอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2,000 2,500 2,000 เนี่ย แล้วก็ฟอกจนไม่มีตังแล้วก็เลยมาพอกหน้าท้องเนี่ยพอกหน้าท้องเนี่ยนะ ก็ทำพอกหน้าท้อง แล้วพอกหน้าท้องก็ ฟอก วันละ4 ครั้ง เช้าเที่ยง แล้วก็เย็นแล้วก็เที่ยงคืน ฟอกอยู่ ก่อนนั้นน่ะก่อนจะฟอกเลือดผม หมด จำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่า ไตวาย ขั้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็เจาะคอที่คอเนี่ยแล้วก็ฟอกเลือด ฟอกเลือดได้อยู่ประมาณสัก2 ปีอ่ะ ประมาณ2 ปีแล้วก็ ไม่มีตังค์แล้วก็มาหมอแนะนำมาเจาะหน้าท้อง พอฟอกเลือดกับฟอกกันเนี่ย พอฟอกหน้าท้องเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่าฟอกเลือด เพราะว่าผมฟอกเลือดมานี่ เมาจำอะไรไม่ได้บึนหมด จำอะไรไม่ได้พอหันมาเจาะหน้าท้องเนี่ยรู้ก็ดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นตั้งเยอะเลย เดินได้กินได้ นอนหลับ น้ำดื่มWBP เนี่ย แฟนเขาให้มากินแล้วก็ เพื่อนของแฟนเนี่ยเขาให้มากินก่อน บอกน้ำ BP เนี่ย กินแล้ว ก็บอกว่าดี เราก็กินดูมันก็ดีจริงๆน้ำดื่มเนี่ย เกียรเดือนมา6 เดือน 7 เดือนแล้วเนี่ยกินน้ำนี่มารู้สึก มีกับปกติมันกระจับกระแฉงอ่ะ เดินเหินได้ เดินไม่เปียไม่ได้เดินนะมันดีขึ้นกว่า กับเทียบเมื่อก่อนเราเดินต้องใช้สี่ขา แต่นี้ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> เดินจะกักกักเดินไปเที่ยวหาซื้อของข้างนอกได้แล้ว กินเช้าเที่ยงกินปกติเหมือนเรากินข้าวกินอะไรเสร็จก็กินน้ำเนี่ย กินเหมือนกัน อร่อยดี เหมือนกับน้ำขนเนี่ยกิน คือถือน้ำ BBP เนี่ยกินแล้วมันดีมันชื่นใจ สบาย มันต้องคิดมาก <laughs> ครับ